ManUtd อาจต้องระดมทรัพย์ถึง 900 ล้าน เพื่อคว้าตัวผู้บริหารคนใหม่เข้ามาร่วมทีม เดวิด ออนสตีนสายข่าวชั้นนำจากดีแอตเลติกสื่อดังของประเทศอังกฤษ รายงานว่าแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของ ManchesterUnited คู่อริร่วมศึกพรีเมียร์ลีก เข้าสู่สถานการณ์ gardening leave หรือสถานะพักงานก่อนโยกย้ายไปสู่ธุรกิจคู่แข่งเป็นที่เรียบร้อย หลังเจ้าตัวได้แจ้งกับสโมสรว่าต้องการย้ายออกจากทีมเพื่อไปรับงานให้ทัพปีศาจแดง สถานการณ์ปัจจุบันค่อนข้างซับซ้อน เนื่องจากตัวแอชเวิร์ธยังคงติดพันเรื่องสัญญากับทัพสาลิกาดงอยู่ ทำให้ถ้าแมนยูอยากได้ตัวเขาเข้าไปร่วมทีมก็ต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งนิวคาสเซิลได้ตั้งราคาไว้สูงถึง 20 ล้านปอนด์ ประมาณ 907 ล้านบาท เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามบอร์ดบริหารของทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์ไม่ต้องการผลีผลามกับสถานการณ์ในครั้งนี้ เนื่องจากพวกเขามองว่าผู้บริหารชาวอังกฤษวัย 52 ปีเป็นเป้าหมายในระยะยาว ฉะนั้นการจ่ายค่าชดเชยที่มีมูลค่าเกินจริง จึงเป็นสิ่งที่ทีมต้องหลีกเลี่ยงด้านนิวคาสเซิลเอง ก็ยังไม่เข้าตาจนเสียทีเดียว เพราะถ้าหากพวกเขาต้องการเก็บแอชเวิร์ธไว้จริงๆ ก็สามารถจ่ายเงินค่าจ้างในช่วง gardening leave เพื่อรั้งตัวผู้อำนวยการคนนี้ไว้ได้